ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ของ Cooltae นะครับวันนี้อยู่กับน้องอะไรเอ่ย
น้องพฤกษ์คะ
น้องพฤกษ์ครับน้องพฤกษ์กลัวน้ำไหม
ไม่เห็นจะกลัวเลยสักนิดเดียว
เหรอไม่กลัวจริงเหรอ
จริง
โอเควันนี้เดี๋ยวมีเทคนิคนะครับแล้วก็ วิธีสำหรับเด็กที่กลัวน้ำมาให้ ลองฝึกเป่าลมนะครับเด็กๆที่ไม่ยอมฝึกเป่าลมมีเยอะแยะมากมายเลย แต่วิธีนี้นะครับสำหรับน้องพฤกษ์เนี่ยน้องพฤกษ์ก็ชอบเล่นรถมากเลยเราเลยให้ พี่พฤกษ์มาทำเป็นเทอร์โบเป่าเทอร์โบพร้อมไหมครับพี่พฤกษ์
พร้อมอยู่แล้
อ้าวถ้าพร้อมแล้วไหนขับรถเลยจับรถหรือยังอ่ะรถอยู่ไหน
ว รถอยู่นี่
รถอยู่สตาร์ทรถยัง สตาร์ทแล้วนะครับมา1 2 3ครับ เดี๋ยวขอให้แบบดูชัดๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวก็จะกลับกล้องให้ดูชัดๆหน่อยได้ไหม
ได้
นะ พี่พฤกษ์ เป่าชัดๆเลยนะ1 2 3อีกไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อเร็วไปต่อ ไปต่อเร็ว นี่เป่าสนุกเลยต่อเนื่องเลยไปขับให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะไปได้เลยเร็ว ไกลแค่นี้เองเหรอไกลได้แค่นี้เองเหรอ
ไม่อยู่ได้แค่นี้
เหรออีกสักนิดหนึ่งได้ไหมขับให้ถึงเส้นชัยหน่อยได้ไหม ไป
เอาเส้นชัยตรงนี้
ใช่ครับไป
ทางหรือทางเส้นเลย
เอาให้ถึงเส้นชัยให้ถึงเส้นชัยเร็ว
มันจะใช้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้เอาเลยเอาเลยเอาตรงไหนก็เอาเลยเอา <laughs> 1 2 3
พอแล้วพอแล้วไปพักก่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมาพักก่อนไหน bye bye หน่อย bye bye เพื่อน
บ๊ายบาย
<laughs>
นายหนูขอดูหน่อยคุณเต้